ไปแล้วเต้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ยาก
เริ่มจากใครอะพี่เอก่อนอะ
แล้วแต่ใครอยากตอบก่อนก็ตอบได้
รับปัดมาทางนี้อะเริ่มจากพี่เอก่อน
เพราะว่าคะแนนเขาเนี่ย สูสีกันมากแทบว่าจะต้องใช้3เสียงของผู้หญิงเนี่ย เป็นตัวตัดสินเพราะผู้ชายเขาลงคะแนนโหวตกันไปเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยอ่ะพี่วุ่น ไปก่อนเอ๊
อ่ะพี่เอก่อน
แผนกดนตรีประกอบผมจะเป็นลมแล้วนะ
ดื้อดึง
เอาจากคุณเอก่อนครับ
วารุณี
คุณเอคิดว่าในเรื่องของการเต้นไม่ว่าจะเป็นลายเป็นอะไรต่างๆนานาการจำท่าได้เร็วการแบบว่า ผิดน้อย มีความสวยงามหรืออะไรอย่างนี้ประกอบเฉลี่ยกันมาคุณคิดว่า บอส C6 หรือแบงค์ C9 ครับคุณเอ
หนูว่าแบงค์
แบงค์ มาที่น้องตาลครับ
มาที่ตาล
เดี๋ยวขอเหตุผลครับ
เวลาแบบว่าซ้อมใหญ่อะไรเงี้ย เวลาครูแบบว่า เขาเรียกว่าเวลาครู เวลาคุณครูแบบว่า
ติดติดขัดขัดเนี่ยเห็นไหมการอธิบายติด
ดูอะค่ะ ดูไว้เนี่ยไม่ได้โกหกจะพูดไม่ถูกว่าเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่า
คอมเมนต์
ปลากระเบน
คอมเมนต์
เวลาครูคอมเมนต์
ไม่ใช่
เออคอมเมนต์
เวลาครูคอมเมนต์ ส่วนใหญ่บอสจะโดนมากสุด เช่นการไม่มีอารมณ์ว่าถ้าไม่ทันหรือว่ายกต้องยกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบอสจะโดนมากกว่าแบงค์
<laughs> อ๋อ โอเคมีเหตุผล ต่อมาน้องตาลครับ
ครับ